ในปี 2026 วงการมอเตอร์โฮมระดับพรีเมียมต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อ GMC เปิดตัวสุดยอดยานยนต์หรูแห่งการเดินทางที่ชื่อว่า GMC Opulent Escape รถบ้านสุดล้ำที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีแห่งอนาคต ความสะดวกสบายระดับโรงแรม 5 ดาว และสมรรถนะของรถ SUV ขนาดใหญ่ในคันเดียวรถคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะสำหรับการท่องเที่ยว แต่คือบ้านเคลื่อนที่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคนที่ต้องการใช้ชีวิตบนถนนอย่างมีระดับและมีสไตล์รูปลักษณ์ภายนอกของ GMC Opulent Escape สะดุดตาทันทีที่มองเห็นด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานเส้นสายอันแข็งแรงในแบบของ GMC เข้ากับความหรูหราทันสมัยแบบมินิมอล ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่โดดเด่นด้วยโลโก้ GMC เรืองแสงขณะกลางคืนไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ดีไซน์เฉียบคมพร้อม Daytime Running Light รูปทรงเส้นนะคะอบเพชรช่วยเพิ่มมิติความหรูหรา ตัวรถถูกออกแบบให้มีความเพรียวลมมากขึ้น ลดแรงต้านขณะวิ่งบนทางไกลเส้นสายรอบคันให้ความรู้สึกมั่นคง แข็งแรงและสง่างามในเวลาเดียวกัน ด้านข้างของตัวรถมีการใช้วัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบาร่วมกับคาร์บอนไฟเบอร์บางส่วน เพื่อเพิ่มความทนทานและช่วยประหยัดพลังงาน ประตูบานใหญ่แบบสไลด์อัตโนมัติเปิดปิดด้วยระบบสัมผัส ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วลายหรูหราพร้อมยางท่องเที่ยวพิเศษที่สามารถปรับแรงดันได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ด้านหลังมีดีไซน์เรียบแต่สง่างาม พร้อมไฟท้ายแบบเส้นเล็กแนวนอนเต็มแผงให้ความรู้สึกกว้างและล้ำยุคอย่างแท้จริงสมรรถนะของเครื่องยนต์เป็นอีกจุดเด่นที่ GMC ภาคภูมิใจในรุ่น Opulent Escape เพราะมาพร้อมขุมพลังไฮบริด V8 Turbo ขนาด 6.2 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง 550 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า 700 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ปรับจูนมาเพื่อความนุ่มนวลและประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถตรวจจับสภาพถนนและกระจายแรงบิดให้ล้อแต่ละข้างแบบเรียลไทม์ทำให้รถคันนี้สามารถขับผ่านทั้งทางเรียบ ทางเขาหรือแม้แต่ทางฝุ่นได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Air Suspension สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้อัตโนมัติ ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างสบายแม้ในเส้นทางขรุขระ และเมื่อเข้าสู่ทางด่วนตัวระบบจะลดระดับความสูงลงเพื่อลดแรงต้านลมและเพิ่มความนิ่งในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารยังเงียบอย่างน่าทึ่งด้วยการใช้ฉนวนกันเสียงหลายชั้นร่วมกับกระจกแบบ acoustic glass ทำให้การเดินทางรู้สึกผ่อนคลายอย่างแท้จริงเมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกคือความอลังการราวกับก้าวเข้าสู่โรงแรมระดับ 5 ดาว พื้นห้องปูด้วยไม้แท้คุณภาพสูง ตกแต่งด้วยวัสดุหนังแท้นาป้าและลวดลายอลูมิเนียมขัดเงาอย่างประณีต ทุกจุดของห้องโดยสารผ่านการออกแบบโดยทีมช่างฝีมือของ GMC ที่ต้องการให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความหรูหราในทุกสัมผัส ภายในแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 โซนหลักได้แก่พื้นที่ขับขี่ห้องนั่งเล่นและห้องพักส่วนตัวบริเวณคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมด มาพร้อมหน้าจอ OLED ขนาด 15 นิ้วแสดงผลระบบควบคุมทั้งหมดของรถ ตั้งแต่ระบบนำทาง GPS ระบบสื่อสารระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบตรวจสอบพลังงานแผงหน้าปัดเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกราฟิกสุดหรูและสามารถปรับโหมดแสดงผลได้ตามความชอบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมระบบช่วยขับอัตโนมัติขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control Lane Assist และระบบ Auto Parking ส่วนของห้องนั่งเล่นนั้นคือหัวใจของ Opulent Escape เพราะถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่พักผ่อนที่สมบูรณ์แบบ มีโซฟาหนังแท้ปรับเอนได้ไฟฟ้าพร้อมระบบนวดในตัวจอทีวีขนาด 65 นิ้วความละเอียด 8K ที่เลื่อนขึ้นลงได้จากพื้นพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose Platinum Series ที่ให้เสียงดุจโรงภาพยนตร์มีโต๊ะกลางพับเก็บได้อัตโนมัติ และระบบไฟ ambient light รอบห้องที่สามารถปรับสีและความสว่างได้กว่า 64 โทนสีตามอารมณ์ของผู้โดยสารถัดไปคือห้องครัวขนาดย่อมที่ครบครันด้วยอุปกรณ์ทันสมัย เช่นตู้เย็นขนาดใหญ่เตาไฟฟ้าเครื่องชงกาแฟเครื่องอบไมโครเวฟและพื้นที่เก็บของอัจฉริยะที่ใช้ระบบเปิดปิดด้วยการสัมผัส ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างลงตัวเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานระหว่างการเดินทางในส่วนของห้องนอน GMC ได้ออกแบบให้ผู้ใช้รู้สึกเหมือนพักในห้องสวีทระดับโรงแรม พื้นที่นอนขนาด queen size พร้อมที่นอน memory foam และระบบควบคุมอุณหภูมิส่วนตัว มีหน้าต่างบานใหญ่ที่สามารถปรับความทึบแสงได้ด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มความเป็นส่วนตัวและบรรยากาศโรแมนติกในยามค่ำคืน ด้านบนยังมีหลังคากระจกพาโนรามาขนาดเต็มคันให้สามารถชมท้องฟ้าได้ในทุกที่ที่จอดพักห้องน้ำภายในตัวรถก็ไม่แพ้โรงแรมระดับหรู มาพร้อมฝักบัว rain shower ระบบน้ำร้อนอัตโนมัติอ่างล้างหน้าแบบหินสังเคราะห์และสุขภัณฑ์อัจฉริยะที่ควบคุมด้วยระบบสัมผัส ทั้งหมดนี้ทำให้การใช้ชีวิตระหว่างเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและความสุขในทุกช่วงเวลานอกจากนี้ GMC ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีและความปลอดภัยขั้นสูงใน Opulent Escape ด้วยระบบ GMC SmartSense ที่รวบรวมฟังก์ชันอัจฉริยะมากมาย เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบเตือนการชนด้านหน้าการตรวจจับคนเดินถนนกล้องตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ และระบบแจ้งเตือนอุณหภูมิยางแบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังมีระบบ Auto Pilot Touring Mode ที่สามารถขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติบนทางหลวงได้อย่างปลอดภัย GMC ยังไม่ลืมใส่เทคโนโลยีพลังงานสะอาดเข้ามาในรถคันนี้ เพราะ Opulent Escape มาพร้อมระบบพลังงานไฮบริดร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ระยะทางประมาณ 120 กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือจุดแวะพักที่ต้องการลดการใช้เชื้อเพลิง เครื่องยนต์จะทำงานอัตโนมัติเมื่อจำเป็น เพื่อเพิ่มพลังในระยะทางไกลและยังสามารถชาร์จแบตเตอรี่ผ่านระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคารถ ซึ่งช่วยประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในด้านสมรรถนะการขับขี่จริง Opulent Escape ให้ความรู้สึกมั่นคงนุ่มนวลและทรงพลังอย่างเหลือเชื่อแม้จะมีขนาดใหญ่แต่ระบบควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้บังคับเลี้ยวได้ง่าย การเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาเพียง 5.8 วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถมอเตอร์โฮมระดับนี้ ระบบเบรก Brembo ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกสถานการณ์เมื่อพูดถึงราคาจำหน่าย GMC ตั้งใจวางตำแหน่งของ Opulent Escape ให้เป็นรถมอเตอร์โฮมระดับ luxury แบบพรีเมียม ราคาพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ 430,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 15.8 ล้านบาทไทย และสามารถเพิ่มออปชั่นพิเศษได้เช่นระบบกันสั่นสะเทือนแบบ Ultra Air Comfort ชุดตกแต่งภายใน Exclusive Design Package หรือหลังคาโซลาร์เซลล์แบบเต็มพื้นที่ ซึ่งสามารถเพิ่มราคาได้ถึงกว่า 18 ล้านบาทไทยด้วยดีไซน์ที่งดงามเหนือระดับ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ทรงพลังและความหรูหราที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านในทุกที่ที่ไป GMC Opulent Escape จึงไม่ใช่แค่รถมอเตอร์โฮมแต่คือสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตบนท้องถนนอย่างมีรสนิยม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นอิสระ ความสะดวกสบาย และความหรูหราในทุกการเดินทางอย่างแท้จริง